สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูกันว่า ระยะดอกหอมเนี่ยเราใช้อะไร ผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างนะครับ ก็ วันนี้มาพูดถึงตัวโบรอนเดี่ยวนะครับ ก็ดอกหอมเนี่ยก่อนดอกบานเราจำเป็นต้องใช้โบรอนเดี่ยวนะครับ เพราะว่าช่วยในการ ผสมเกสรนะครับ แล้วก็สร้างอับอองเกสรเรนูเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ทุเรียนเนี่ย ผสมเกสรได้ดี ยิ่งขึ้นนะครับ มีโอกาส ผสมเกสรสมบูรณ์นะครับ ก็คือเพิ่ม เปอร์เซ็นต์นะครับ การติด ดีขึ้นนะครับ ช่วยในเรื่องของการบกพร่องหรือว่าความบกพร่องของดอกนะครับ หลังผสมเกสร เช่น ลูกบิดเบี้ยวดอก ลักษณะของดอก ไม่สมบูรณ์นะครับ การผสมเกสรไม่สมบูรณ์ อันนี้ก็หลักๆเลยนะครับ การใช้โบรอนเดี่ยวในช่วงระยะดอกหอมนี่นะครับ ก็เริ่มที่จะนี่ละนะครับ ปีนี้นะครับผมไม่ได้แต่งดอกนะครับไม่ค่อยจะแต่งดอกมากนักนะครับ เพราะว่า มัน ร้อนแรงด้วยนะครับเหตุผลร้อนแรงและก็ผมมองว่าปีนี้นะครับ ร้อนแรงเนี่ยเจอหนอนที่อยู่ในดอกเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ค่อนข้างที่จะน้อย ผมก็เลยไม่แต่งดอก แล้วก็ ด้วยปริมาณของดอกนะครับ มี ถือว่า ก็ พอต้นไหมนะครับ ก็ต้นลักษณะนี้ก็เพียงพอนะครับ ไว้ 14-15 ลูกนะครับ ไม่เกิน เนี่ยครับ อันนี้ต้นสาวนะครับ ต้นสาว เมื่อก่อนมันบกพร่องนะครับ ต้นนี้ก็คือเราทาบแล้วก็ ต้นที่เราทาบข้างๆ พื้นเมืองนะครับ ทุเรียนพื้นเมืองมันไม่ติด มันก็เลยชะงักไปนะครับ ปีนี้ก็ออกดอก ปีแรกผมก็ถือว่าเป็นต้นสาวนะครับ ก็เลยช่วยเขาหน่อยนะครับ ปีนี้ เนี่ยครับ ลักษณะของดอกช่อนะครับ ก็ออก ประมาณ 70% นะครับ ด้านบนก็กิ่งเล็กกิ่งเล็กก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าออกเกือบทุกกิ่งเหมือนกันนะครับ ก็ อันนี้นะครับ ห้ามพลาดทั้งพวงนะครับ ปีนี้ทำอะไรได้ทำนะครับ ก็ผมก็ พยายามอย่าง สุดความสามารถแหละครับ เพราะว่าลงทุนไปแล้วนะครับ เราก็ต้องการผลผลิต ระยะดอกหอมเนี่ยพ่น2ครั้งนะครับตัวนี้ก็ใช้อัตรา เขาบอกว่า140ถึง20ถึง40 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ก็หมายความว่า200 ซีซีนะครับผมใช้ไป100 ซีซีต่อน้ำ100 ลิตรเองนะครับ แต่บนขวดเนี่ยนะครับเขาเขียนมานะครับ มีเขียนปากกาด้วยใช้60 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ อันนี้ก็ เมื่อกี้ก็เกือบ100นะครับ เกือบ100 ซีซีเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูว่าหลังผสมเกสร นะครับเขา ก็คือช่วงดอกบานเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อัตราการติด นะครับ แล้วก็ เพิ่มเติมนะครับ คนที่จะป้ายออกซินนะครับ ก็ป้าย ช่วงดอกบานนะครับออกซินเนี่ย ให้ป้ายขูดบางๆนะครับขูดบางๆที่โคนต้นนะครับโคนต้นพวกเนี้ยนะครับแล้วก็ ป้าย เอาแปรงทาสีแปรงสีฟันเนี่ยมาป้ายนะครับ ขูดสักปริมาณ ก็ประมาณนี้ได้นะครับประมาณนี้ได้ขูดหรือประมาณนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้ก็ได้แล้วก็ทา นะครับแต่ว่าให้เราทำในช่วงเช้านะครับช่วงเช้าที่แดดไม่แรงนะครับแล้วก็ ต้องมีการ รดน้ำด้วยในวันนั้นนะครับให้เราป้ายวันที่มีการรดน้ำเนี่ยนะครับช่วงเช้า นะครับก็ กระบวนการก็ประมาณนั้นนะครับ ช่วยให้ หลังดอกบานเนี่ยครับมันติดดีขึ้นนะครับอันนี้เปอร์เซ็นต์ ความน่าจะเป็นนะครับที่สมาชิกในกลุ่ม ของท่านอาจารย์โกสารที่เขาได้ปฏิบัติกันนะครับบางส่วนก็ทำมา 2-3 ปีแล้วนะครับลองไปทำกันดูนะครับถึงนี้อันนี้ก็ เพิ่มเติมนะครับให้ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวโบลอนเดียวนะครับพ่นไปเมื่อกี้ก็ หลายต้นนะครับหลายต้นผม ถัง200 ลิตรนะครับ เนี่ยครับพ่น อันนี้ ค่อนข้างที่ดอกมะเขือกำลังเข้าสู่มะเขือใหญ่นะครับผมก็พ่นวิธีเดียวเลยนะครับ แต่ให้ดีพ่นช่วงก่อนดอกบานนะครับ ระยะดอกหอมเนี่ยนะครับสัก2 ครั้ง อันนี้ก็ร่วงนะครับร่วง อันนี้ก็ดอกเพียงพอนะครับอันนี้ต้น ตำสารนะครับนวลทองจันทร์นะครับอันนี้ มาดูผมก็พ่นไปทีเดียวนะครับ ออกอลังการมากนะครับต้นนี้ มีอยู่2ต้นนะครับนวลทองจันทร์อีกต้นหนึ่งต้นสาวออกป่าปลายอันนี้ต้นนี้ปีที่2นะครับ ดอกก็อยู่ระยะนี้ อันนี้ที่ฟอนะครับฟอวันก่อน นี้ผมก็พ่นไปทีเดียวเลยนะครับเมื่อกี้มียาแมลงด้วยนะครับ ก็คือเราพ่นที่ดอกเนี่ยนะครับโดยตรง ปลายกิ่งก็ฟาดออกนะครับ นี่ให้ดูนะครับพ่นบนเดี่ยวระยะไหนบ้างนะครับ ระยะดอกบวกกำไรนี่ก็เริ่มพ่นกันได้แล้วนะครับ อันนี้ก็แต่ง ทิ้งไปบ้างแล้วนะครับเมื่อวาน เนี่ยครับกิ่งนี้ก็เป็น บางกิ่งผมยังแต่งไม่หมดนะครับบางกิ่งเนี่ย เดี๋ยวให้ดูภาพรวมนะครับต้นนี้ก็ต้นโตมาก เดี๋ยวต้นนี้นะครับปีนี้คิดว่าน่าจะ65 ถึง 70มีให้เห็นแน่นอนนะครับ ผมจะไว้ประมาณ70นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะคัดเหลือสัก65ลูกหรือ60ลูกอะไรประมาณนี้นะครับ ดอกถือว่าเดี๋ยวจะเอาสัก2รุ่นนะครับในแต่ละต้นเนี่ยนะครับ2รุ่นนะครับเราจะวิเคราะห์เป็นรายต้นไปนะครับต้นไหนดอก ไหนเยอะกว่านะครับดอกรุ่นพี่ มะเขือเยอะกว่าก็ไว้มะเขือรุ่นที่1นะครับแล้วก็ รุ่นรองก็ไว้ นะครับรุ่นที่3เนี่ยปะปลาย นะครับ ถ้าติดก็เอา ประมาณนี้นะครับวิธีคิดก็ง่ายๆโอเคอันนี้ผมก็พ่นไปบ้างแล้วนะครับอันนี้ก็มีรุ่นมะเขือปะปลายนะครับแต่ว่าค่อนข้างน้อยนะครับรุ่นมะเขือ ค่อนข้างน้อย โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ ลองไว้ ใช้กันดูนะครับ ขอบคุณครับ